เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ เชื่อมโยงกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของน้ำหนักนะคะ แล้วก็มวล อันนี้นะคะครูจะทบทวนนะคะ เรื่องที่เรียนผ่านมานะคะ แล้วก็เพิ่มเติมความรู้ใหม่ ๆนะคะ หน้าจอตอนนี้นะคะนักเรียนจะเห็นตาชั่งสปริงเครื่องชั่งสปริงชนิดแบบถือ เห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นชัดไหม
ชัดครับ
นะคะ จะเป็นนะคะเครื่องชั่งสปริงแบบใช้มือถือนะคะ เดี๋ยวทบทวนกันก่อน นะคะ ในตัวเครื่องชั่งนี้นะคะ หน่วยของมันเอาแบบมือถือนะก่อน หน่วยของมันจะมีแบบทั้งนิวตันนะคะ แล้วก็เป็นกรัม นิวตันนี้จะเป็นหน่วยที่เอาไว้ใช้ชั่งน้ำหนักสิ่งของที่มีมวลขนาดเล็ก นะคะ ขนาดเล็กมากๆ ในส่วนของตาชั่งที่เราเห็นตามตลาดนะคะ ก็จะเป็นตาชั่งที่เอาไว้สำหรับชั่งสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา อันนั้นมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเพิ่มขึ้นมา มวลที่มีขนาดใหญ่นะคะ ในส่วนของตัวตาชั่งนะคะ เครื่องชั่งที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย ฝั่งด้านกรัมนี่ ตรงนี้นะคะจะแบ่งครึ่งหนึ่งเป็น500กรัม จะเปรียบเสมือน5นิวตัน นะคะ จะเทียบได้เท่ากับ5นิวตัน นะคะ และในส่วนของด้านล่างสุดนะคะ ด้านล่างสุดนี้
Oh my god.
เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวนะสักครู่
ครับ
ในส่วนของด้านล่างสุดนี้นะคะ ตรงนี้ 1,000 กรัม จะเปรียบเท่ากับ10 นิวตัน นะคะจำนวนกรัมกับจำนวนนิวตันเนี่ยลักษณะมันจะเท่าๆกัน เพียงแค่เราเปลี่ยนของหน่วย ที่ใช้เรียกเฉยๆนะคะ
ปิดไมค์ทำไม
โอเค ทีนี้มาดู อันนี้ทวนความจำเมื่อของคราวที่แล้วนะคะ ในนี้เขาบอกว่ามวลของถุงทราย1ถุงกับมวลของถุงทราย2ถุงมีความแตกต่างกันแตกต่างกันอย่างไรก็คือ ถ้ามีทราย1ถุง จำนวนอยู่ที่500กรัม
ต่ำ
มันก็จะมีค่าเท่ากับ5นิวตัน
ห้านิ้ว
แต่ถ้า2ถุงก็จะเป็น 1,000 กรัมแล้วก็เยอะขึ้นนั่นแหละนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมวลของถุงทราย2ถุงเนี่ยก็จะมีค่ามากกว่ามวลถุงทราย1ถุงนะคะ อันนี้เป็นลักษณะการสังเกตง่ายๆเลย นะคะ วิธีการอ่าน ทีนี้ ค่าการอ่านนะคะ ของถุงทรายที่ว่านี้ค่าที่อ่านได้ก็จะเท่ากับว่า ถุงทราย1ถุงมีค่าที่อ่านได้ก็คือ5นิวตัน
นิวตัน
เป็น5นิวตันนะคะ และถ้าเป็นถุงทราย2ถุงค่าที่อ่านได้มันก็จะเท่ากับ10นิวตัน
10นิวตัน
นะคะเป็น10นิวตัน อย่างที่บอกนะคะค่าของแรงที่อ่านได้เนี่ย เวลาแขวนลงไปเนี่ยถุงทราย2ถุงมันก็จะมีค่ามากกว่าถุงทราย1ถุงแน่นอนนะคะ อันนี้เขาบอกว่ามวลและน้ำหนักของถุงทรายสัมพันธ์กันอย่างไรสัมพันธ์กันก็ตรงที่ว่ามวลของถุงทรายเมื่อเพิ่มขึ้นเวลามันเพิ่มขึ้นน้ำหนักของถุงทรายมันก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวนะเมาส์ครูมีปัญหา น้ำหนักของถุงทรายนะคะก็จะมี น้ำหนักเพิ่มขึ้นมวลเพิ่มน้ำหนักก็เพิ่ม นะคะ ทีนี้ มาดูว่า จะมีการทดสอบให้นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าเราต้องการทดสอบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมวลนะคะแล้วก็น้ำหนัก ของวัตถุโดยใช้อุปกรณ์ที่มีนะคะนักเรียนจะทำได้อย่างไร ในรูปที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ อันนี้อะไร
ผ่านครับ
ไม่ใช่ไฟแช็กเหรอ
ผ่าน
เป็นถ่านนะคะ อันนี้อะไร
ถุงครับ
เมาส์กูเป็นอะไรเมาส์กูเดซมอลเล่แล้ว
ถุงครบ แล้วอีกอันหนึ่งก็เครื่องชั่งสปริงครับ
นะแป๊บนึง เดี๋ยวกูทำเมาส์ใหม่ก่อน โอ้ย โอเคอันนี้เป็นถุงเนาะ ถุงอะไรคะนี่ถุงพลาสติก
ถุงพลา
ใช่ไหม
สติกครับ
นะคะส่วนตัวนี้ก็เป็น ประเทศไทย
ไม่ใช่
รู้สึกว่าเมาส์กูจะมีปัญหา อันนี้ก็เป็นเครื่องชั่งนะคะเครื่องชั่งที่เราจะใช้ชั่ง
ช่าง
ทีนี้ ไปดูจุดประสงค์นี้นะคะในการทำกิจกรรมนี้ก็เพื่อออกแบบแล้วก็อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างมวลและน้ำหนัก นักเรียนจะอธิบายได้ยังไง นะคะ ทีนี้ไปดูต่อ เขาบอกว่าให้ออกแบบวิธีการทดสอบว่ามวลมีความสัมพันธ์กับน้ำหนักจากอุปกรณ์ที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะแล้วก็นำเสนอซิว่ามันเป็นยังไงนะคะ
แป๊บนึงนะครับ
อ่ะทีนี้วิธีการก็คือว่าให้นักเรียนออกแบบนะคะ การทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับน้ำหนัก โดยเลือกให้ใช้อุปกรณ์จากสิ่งที่กำหนดให้นี่ มีแค่นี้ นะคะ อุปกรณ์อะไร อุปกรณ์ที่ใช้ วิธี แล้วก็เลือก วิธีอะไรบ้าง
เป็นงานเหรอคุณ
อันนี้เป็นการทดสอบนะคะ เราทดสอบไปพร้อมกันนี่แหละ มาดู อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ยังไม่เกี่ยว ในที่นี้ มีตัวเข้ามาร่วม นั่นก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นดินน้ำมันนะคะ เดี๋ยวมาดูทีนี้ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้เป็นคำถามที่มาร่วมกันตอบนะคะ น้ำหนักของวัตถุเกิดจากอะไรก็เกิดจากอะไรคะ นี่
ส่วนของโลกกระทำต่อวัตถุครับ
แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ที่กระทำต่อวัตถุนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บสักครู่
มองครูเป็นไรเหรอครู นะ โอ้ my god วัตถุเกิดจากอะไร เกิดจาก
อ่ะทีนี้มาดูต่อ จากที่นักเรียนเห็นนะคะในรูปนี่ เครื่องชั่งนี้ เครื่องชั่งสปริงนี้นะคะ วัตถุจะมีมวลแล้วก็น้ำหนักเท่าใด เท่าไหร่คะเนี่ย ในรูปเนี่ย
500 นิวตัน เอ้ย500 กรัมครับ500 กรัม
มีมวลอยู่500 กรัม จะเท่ากับน้ำหนักกี่นิวตัน
5 นิวตัน
5 นิวตันนะคะนี่จากรูปภาพนี่คำตอบก็มีให้ดูอยู่นะคะ ทีนี้ไปดูต่อ นี่ น้ำหนักของดินน้ำมันเราจะใช้ดินน้ำมันก็ได้นะ น้ำหนักของดินน้ำมันในแต่ละกล่องนะคะ เราจะลองเอามาห้อยดู อาจจะไม่อยู่ในกล่องก็ได้อาจจะห้อยในถุงแล้วก็เอามาห้อย มันจะเท่ากับดินน้ำมันเท่าไหร่มี A B C A เท่ากับเท่าไหร่คะนี่ A นี่ โอ้ยโอ้โห
ไปเลยเก็บ
นักเรียนเห็นเท่าไหร่ น้ำหนักกี่นิวตันคำว่าน้ำหนักต้องตอบเป็นนิวตันถ้ามวลค่อยตอบเป็นกรัม
800ค่ะ
นะ เท่าไหร่
8
นี่ A อยู่นี่ค่ะ เท่าไหร่เห็นเป็นเท่าไหร่อันเล็กๆเนี่ย8 นิวตันนะคะคำว่าน้ำหนักนี้จะต้องตอบเป็นนิวตันถ้าถามหามวลค่อยตอบเป็นกรัม นะน้ำหนักในที่นี้นะคะเราจะต้องตอบเป็นนิวตันแสดงว่ากล่อง A เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่8 นิวตันนะคะ อ่ะต่อไปน้ำหนักของดินน้ำมันในกล่อง B เท่ากับ B ไหนอ่ะ B อยู่นี่ เท่ากับกี่นิวตันคะ2 นิวตันนี่เห็นไหมเห็นเลข2เล็กๆนี้นะคะเท่ากับ2นิวตัน ส่วนกล่อง C ล่ะ C เท่ากับ5 นิวตันนะคะตรงเครื่องหมายบวกนี้มันตรงชึบมาหา5นิวตันก็5นิวตัน วิธีการสังเกตนะ โอ้เมา อ่ะโอเค นี่นะคะคำตอบ มาแล้ว จากที่ชั่งน้ำหนักเมื่อกี้นั่นแหละนะคะแต่ละข้อก็จะตอบนี่นะคะตามที่นักเรียนเห็นเมื่อกี้เลย กล่อง A ก็จะได้8นิวตันนะ กล่อง B จะเท่ากับ2นิวตัน ส่วนกล่อง C ก็จะเท่ากับ5นิวตัน นะคะ ทีนี้มาดู มวลและน้ำหนักของดินน้ำมันในกล่องสัมพันธ์กันอย่างไร สัมพันธ์กันตรงที่ว่าเมื่อมวลของดินน้ำมันเมื่อกี้ที่เราชั่งนะมี3กล่อง A B C นะคะ มันอยู่ในกล่องเพิ่มขึ้นน้ำหนักของดินน้ำมันในกล่องก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ และเมื่อมวลของดินน้ำมันในกล่องลดลงน้ำหนักของดินน้ำมันนะคะที่อยู่ในกล่องก็จะลดลงด้วยเช่นกัน นะคะ อันนี้นะคะจะสามารถสรุปได้นะคะจากการสังเกตกิจกรรมเมื่อสักครู่นะคะก็จะสรุปได้ว่า มวลนะคะและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันโดยวัตถุที่มีมวลมาก จะมีน้ำหนักมากและวัตถุที่มีมวลน้อยก็จะมีน้ำหนักน้อย นะคะ อ่ะโอเค สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนบันทึกลงสมุดคือแค่นี้ จดลงไปในสมุดค่ะนี่ ถูกต้องมีแค่นี้อ่ะนักเรียนได้ยินเสียงครูไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
You can listen sound me my sound ได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินครับ
โอเค ให้นักเรียนนะคะทำการบันทึกผล ทำกิจกรรมที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ เห็นไหม เห็นหรือเปล่า คุณกฤชนันเห็นไหมครับ
เห็นครับ
โอเค เวลาครูถามนะก็ตอบหน่อยนะคะ นักเรียนครูจะได้รู้ว่านักเรียนได้ยินหรือไม่ได้ยิน บันทึกลงไปในสมุดนะคะ การทำกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้ทำการทบทวน มันจะมีในข้อสอบนะคะ ในกรณีวิทยาศาสตร์ที่เป็นเครื่องชั่งสปริงแบบเมื่อกี้นะ ครูอาจจะมีรูปภาพแล้วก็วัตถุที่ชั่งมาให้ แล้วก็ถามว่าจากรูปภาพนี้ มีน้ำหนักเท่ากับ กี่ เท่ากับเท่าไหร่ คุณจะดูซิว่าใครจะตอบเป็นกรัม ใครจะตอบเป็นนิวตันมา นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะว่าถ้าถามน้ำหนักของเครื่องชั่งสปริงเมื่อกี้จะต้องตอบเป็นกรัมหรือนิวตัน ถ้าถามถึงมวลจะต้องตอบเป็นกรัมหรือนิวตัน ถ้าถามถึงมวลนี่ต้องตอบเป็นกรัมนะ ถ้าถามถึงน้ำหนักต้องตอบเป็นนิวตัน จำได้หรือเปล่า นี่มีในข้อสอบนะคะ นักเรียนบางคนเนี่ยตอบมาไม่ถูก อย่างเงี้ย แทนที่จะได้คะแนนก็ไม่ได้จ้อย บันทึกลงไปในสมุดให้เสร็จนะคะ อันนี้
ครูครับมันกี่นาทีแล้วผมง่วงนอนเลย
เอา มันจะง่วงแท้ไม่ใช่อนุบาล